สวัสดีครับ วันนี้นะครับผมจะมาให้แนวทางนะครับ เครื่อง Android สวิตช์เสียนะครับ แล้วก็สวิตช์นี่ขาดไปเลยนะครับ วิธีก่อนหน้านี้นะครับ คลิปที่แล้วนะครับผมได้ใช้วิธีเอาสวิตช์รุ่นอื่นนะครับ แล้วก็มาต่อลายเข้ากับตัวบอร์ดนะครับ แต่อันนี้นะครับ มันขาดออกไปเลยนะครับ สวิตช์นี่ขาด แบบนี้นะครับ เดี๋ยวให้ดูนะครับเดี๋ยวให้ดู อันนี้คือขาดออกแบบนี้นะครับ แบบนี้เลย ถ้าสวิตช์ตัวนี้มันใช้ได้นะครับ เราก็ใช้วิธีต่อลายจากตัวนี้มาหาตัวจุดเดิมนะครับ ต่อจากตัวนี้มาหาจุดเดิมหรือนะครับ เอาตัวใหม่นะครับ เอาสวิตช์ตัวใหม่ มาต่อหัวท้ายนะครับ แล้วก็มาแปะตรงจุดข้างๆนะครับ แล้วก็ต่อลายเข้ากับมาหาตัว2ลายนะครับ ที่อยู่ด้านในนะครับ ถ้าถามว่าวิธีที่ง่ายก็ใช้วิธีนี้นะครับ ต่อลายเข้ามาก็จะง่ายกว่านะครับ มันจะง่ายกว่านะครับ ใช้วิธีนี้เนาะ แล้วก็ต่อออกเข้ามานะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาดูเลยนะครับ ผมทำได้ทั้งสองแบบนะครับ อันที่ยากกว่าคือเอาสวิตช์ตัวเปล่าๆมาต่อลายเข้านะครับ ส่วนตัวนี้นะครับ มันก็ต่อลายจากนี้มาจุดนี้ ก็ยากพอๆกันนั่นแหละครับอ่ะก็นี้จะง่ายกว่านะครับผมจะสอนตัวยากกว่านะครับ ผมจะทำให้ดูตัวที่ยากกว่านะครับเอาสวิตช์สองตัวนี้ ตัวใดตัวหนึ่งนะครับมานะครับ นี่นะครับ เม็ดสวิตช์เล็กนิดเดียวนะฮะที่อยู่ในมือผมนี่นะฮะนี่นะคือเม็ดสวิตช์เล็กมากนะครับ แล้วเราก็จะมาใส่ตัวจุดนี้นะครับเราจะต่อใช้วิธีต่อลายนะครับ เข้าหากันนะครับ เราจะต่อ บนบอร์ด ก็ได้นะครับ บนโครง body นะครับก็ได้หมดนะครับ เหมือนเดิมนะใช้ลวดเคลือบแล้วก็ มาต่อ จากจุดนี้ก่อนนะครับ มาหาสองขั้วนี้นะฮะที่ผมขอใช้กล้องนะครับเพราะว่า สายตาอาจจะไม่ดีแล้วนะครับ ต้องใช้กล้องนะครับท่านใดที่มีกล้องก็โอเค นะครับ เราจะต่อจาก จุด ตรงนี้นะครับมาอีกจุดนี้นะครับ เดี๋ยวเราทำลวดบอกมา2เส้นก่อนนะครับ เราทาฟักเข้าไปก่อนนะครับ อันนี้มันตัวเล็กนะครับ เราต้อง ทำงาน ยากหน่อยแต่ต้องใส่ ตะกั่วเข้าไปก่อนนะครับ เราแต้มตะกั่วเข้าไปก่อนนะครับ แต้มทั้งสองข้างเลยนะฮะ จากนั้นก็ลวด ที่เราเตรียมไว้นะครับ เราจะติดกาวลงไปพยายามอย่าให้คราบฟักเยอะนะครับถ้าคราบฟักเยอะมันจะมีปัญหานะครับ ให้เรานำฟัก มาพักไว้ตรงจุดนี้ก่อนนะครับ เพื่อที่จะ ใช้เวลาเราจะเอาตัวเคลือบออกนะครับ เราก็เอาตัวลวดเคลือบนะครับ มา นำตัวสารเคลือบออกก่อนนะครับ สารเคลือบออกก่อนที่อยู่ตรงปลายนะครับ ให้ออกก่อนนะครับ ออกแล้วนะครับ ใส่ตะกั่วไปนะครับ ถ้าเราทำแบบนี้นะครับ มันจะติดง่ายนะครับ จะติดง่ายกว่า จะติดง่ายกว่าที่เรา เดี๋ยวดูนะครับ เราไปจี้นะครับ เห็นไหมครับติดแล้วเท่านี้นะครับติดแล้ว แล้วก็ ยกขึ้นดูนะเห็นไหมครับพอเรายกขึ้นมันติดนะครับเรียบร้อย ทำอีกเส้นหนึ่งนะครับ เราทำเส้นหนึ่ง โอเค เอาสารเคลือบออกก่อนนะครับทำอีกเส้นหนึ่งนะฮะ ก็หันไปที่ตัวเองถนัดนะครับ ถ้าเราไม่ถนัด เราแต้มฟักเข้าไปก่อนนะครับ คือดูตรงนี้มันไม่ค่อยมีฟักเราก็ต้องแต้มเข้าไปก่อน ถ้าไม่แต้มฟักมันจะ ติดยากหน่อยนะครับต้องมีฟักหน่อยนะครับ แล้วก็ไปจี้นะครับ โอเค พอมันติดนะครับเราจะกดให้มันแบนๆนะครับ กดให้มันแบนนะครับ ให้มันติดก่อนแล้วก็เราจะใช้วิธีกดให้มันแบนๆก่อนนะครับ แบนระนาบแบบนี้นะครับให้ระนาบแบบนี้เลย โอเค ต้องให้ได้แบบนี้นะครับ เพราะว่าเวลาเราจะมาใส่จุดนี้นะครับ เวลากดมันจะไม่หลุดง่ายนะครับโอเคเราได้2อันแล้วเนาะ ดึงออกนะครับมันก็จะได้ลักษณะแบบนี้ เราจะได้ลวด2เส้นมาแบบนี้นะครับ จากนั้นนะครับเราก็ทำหัวท้ายนะครับ เราเอา ตัวสารเคลือบนี้ออกก่อนนะครับ ทั้งสองทั้งปลายทั้งสองปลายนะครับ โอเค จากนั้นก็ นำ ตะกั่วมาติด2จุดนี้นะครับ2จุดนี้นะครับทาฟักเข้าไปก่อนนะครับ อย่าไปใส่เยอะนะครับเพราะว่ามันจะนูนเกินไปนะครับ โอเคพอให้มันติดอยู่เท่านั้นเองนะครับ ไม่ต้องไปใส่เยอะ เราหันไปหาให้เราจุดที่ถนัดนะครับ เราก็ติดเลยนะครับจุดที่เราถนัดนะครับ จะใช้แหนบหรือนิ้วมือได้หมดนะครับ ก็อีกจุด นี้ก็หนึ่งอีกขาหนึ่งนะฮะ อันนี้ต้อง ใช้ความชำนาญระดับหนึ่งนะครับบางที บางท่านมาติดแล้วติดอีกติดแล้วติดอีกไม่อยู่นะครับ โอเค เดี๋ยวจะมาเทสกันนะครับว่า สองอันนี้นะครับมันใช้งานได้ไหมนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับไอตัว ด้านล่างตัวนี้มันนูนถูกไหมครับแล้วก็อาจจะต้องพับอันนี้ลงให้มัน พับลงชิดๆหน่อยนะครับ โอเค แล้วก็ไปแปะ เข้าเลยนะครับแปะเข้าเลย แล้วก็เทสดูนะว่ามันติดหรือเปล่านะครับ เราสวิตช์ นี่สวิตช์ที่ตัวลวดออกมานะครับแบบนี้ เราจะมากดดูเทสดูนะว่ามันติดไหมนะครับ เรายังไม่ยึดน็อตตัวนี้นะครับให้เรากดลงก่อน กดลงแบบนี้ก่อนนะครับ กดลงก่อนแล้วก็กด เห็นไหมครับ แบบนี้นะครับ อย่าลืมแจ้งลูกค้าก่อนนะครับว่าเราต้องต่อลวด นะครับใช้ลวดต่อลายเข้าไปต่อนะครับแล้วก็ ความทนนะครับต้องสู้แพรใหม่ไม่ได้นะครับแต่คือลูกค้าต้องการใช้งาน ทันทีนะครับ คือไม่อยากรอนะครับเราก็ใช้วิธีนี้นะครับ ต่อเข้าไปเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาลองกด ดูนะครับว่ามันจะติดไหม เห็นไหมครับดับ มันเล็กต้องระวังนะในการกดบางทีลวดมันไม่ได้ทน มันขาดง่ายนะครับ เห็นไหมครับ กดดูก่อนแบบนี้ คือผ่านนะครับผ่านละนะเราก็มาติดข้างๆนะครับ ติดกาวแล้วติดข้างๆนะครับ จริงๆใช้กาวร้อน ได้ยิ่งดีนะครับกาวร้อนไปหยดนิดเดียวนะครับไม่ต้องเยอะนะครับ กาวตัวนี้จะแห้งช้านะครับ ถ้าผมใช้งานจริงก็จะใช้กาวร้อนที่มัน คุณภาพดีหน่อยนะครับ แบบนี้ แล้วก็เทปใสแปะให้มันอยู่ก่อน นะครับ แล้วค่อยมาลองตัว สวิตช์นะครับ เราก็ต้องแจ้งลูกค้าก่อนเนาะ ถ้าไม่แจ้ง มันอาจจะมีปัญหานะครับ ตรงนี้ยังไม่ยึดน็อตนะครับ ต้องกดลงแรงๆหน่อย โอเค ก็ประมาณนี้นะครับ ในการ ซ่อมปุ่มสวิตช์นะครับ แล้วก็เราก็ไป ยึดน็อตตัวนี้ให้แน่นๆนะครับ ให้แน่นๆ ดูว่าบอร์ดมันสูงไหม แต่ที่เราดูแล้วล่ะว่าเราเอาตัว จุด 2 จุดนั้นข่มลงไปก่อนนะครับ โอเคเนาะ นี่เป็นแนวทางสำหรับมือใหม่เท่านั้นครับ ท่านที่เซียนหรือชำนาญก็ กดผ่านได้เลยนะครับ ขอบคุณครับ